อืม ตอนนี้มาพูดถึงการสวดมนต์เนาะ
ครับ
คือแปลกมากพอเรามาเข้ามาทางเส้นทางเนี่ยปุ๊บมันจะเริ่ม ในเรื่องของการปฏิบัติ
อืม
เรื่องของการแบบเออเราเราแบบอยากจะ ช่วยคนนู้นคนนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เริ่มสวดมนต์เยอะขึ้นแล้วก็เสียงเสียงเริ่มเปลี่ยน
ครับ
จากที่หามาแล้วก็เสียงเริ่มเปลี่ยนว่าสวดอยู่ดีทำไมเสียงมันเป็นแก่ได้
ครับ ครับ
<coughs> อ้าวสวดอยู่ดีๆทำไมเคี้ยวหมากอะไรก็เหมือนคนแก่เคี้ยวหมากอะ
อ๋อครับ
เอื้องแบบบดไปบดมาสวดไปก็เสียงก็แก่ไปเรื่อยเนี่ยประมาณนั้นน่ะ
ครับ ฮะ
แล้วก็สวดไปแล้วมีท่าทางด้วยนะ
อืม
บางทีพอพอคนแก่มาปุ๊บเหมือนเขาทำอะไรที่ตัวเราไม่รู้เขาทาเขาลูบเขาไล้เขาอย่างเงี้ย
อืม
ที่ตัวหมดเลยนะเขาเหมือนเขาเหมือนมันท่านเอาอะไรมาป้ายให้เราก็ไม่รู้
ครับ เริ่มเหมือนเริ่ม
ประมาณนั้น
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเชื่อมเชื่อมลงมาโดยอัตโนมัติ
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเชื่อลงมารู้ว่าตอนนั้นเราเราเราก็แต่ด้วยความที่เรา เราเชื่อแล้วล่ะเราเชื่อตั้งแต่เรื่องพลังงานเรื่องอะไรที่เราเจอมาหลายหลายหลากหลายรูปแบบแล้วล่ะ
อืม ครับ
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มมาพอเริ่มมาปุ๊บ
นานไหมครับอาจารย์ที่ว่าสวดมนต์แล้วมีอาการแบบเนี้ยสวดอยู่นานไหม
ก็สักพักหนึ่งนะคือผมสวดมนต์สวดมนต์อยู่ก็เกือบเกือบปีนะเหมือนท่านจะเริ่มค่อยๆเข้ามา
ก็ ค่อยๆเข้ามาอืม
ค่อยๆเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย แต่ที่เข้ามาผมรู้เลยมาจากไหน มาจากที่เราเนี่ยไปเชื่อม จับพลังกับพระเครื่องเนี่ยบ่อยๆแล้วเหมือนเราเราได้เชื่อมเราภาพบ้างอะไรบ้างเนี่ยเหมือนเราได้เชื่อมญาณกับพวกท่านเหล่าเนี้ยพอเชื่อมปุ๊บมันก็เป็นเหมือนบารมีมันเข้ามา
กับพระกับอะไรอืมครับ อืมครับ ครับ
ซึมซับเข้ามาในตัวเรา
ครับอืม
ทำให้เอออยู่ดีๆมันมันมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
ครับอืม
อ่าเสียงเปลี่ยนเสียงอะไรก็สวดไปเนี่ย สวดจนกระทั่งเหมือนท่านลงเหมือนเหมือนแบบเราลงทรงอ่ะ
อืมครับ
สวดอยู่ดีๆอ่ะหัวเราะ อ่าอ่าหัวเราะล้อปุ๊บเอ้าเฮ้ยคำรามแยกเขี้ยวปึ้งถือกำมือกำเกงอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เรารู้ว่าเรานี่คือท้าวเวสสุวรรณท่านลงมา
อืมเพราะว่าจากท่าทางเนาะ
ใช่ท่าทางลงมาแล้วท่านก็ลงตึ้งตึ้งตึ้งเจิมให้หมดเลย
ครับ อืม
เวลาสวดอ่ะท่านก็จะลงท่านก็จะทำไอ้นี่ให้หมดเลย
ลงลงที่ห้องนะครับในห้องพระ
ใช่ที่หน้าที่หน้าหิ้งนั่นแหละ
อ๋อ อืมครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่ก่อนยังเออลืมลืมเล่าไปว่าตอนจับพลังอ่ะ
ฮะ
จับเยอะๆนะวันหนึ่งจับเคยจับทีร้อยกว่าองค์นะพระเนี่ย เหมือนพอจับไปปุ๊บพอเราหลับตาปุ๊บใช่ป่ะบิ๊ก พระเนี่ยลอยเข้ามาเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหแบบเหมือนเราดูหนังอ่ะพอหลับตาปุ๊บอ่ะเฮ้ยทำไมเราเห็นอะไรเนี่ยเป็นภาพอ่ะเป็นภาพภาพอ่ะลอยเข้ามาแบบสไลด์เข้ามาเนี่ย
สารพัดเลย อืม
เป็นกลุ่มๆอ่ะพระเป็นประมาณเป็นสิบสิบองค์อ่ะเขาจะสลับกันมาแล้วเข้าเข้ามาใกล้ก็หายก็อย่างเงี้ยตลอดเลย
ครับ อืมผัดกันไปเวียนกันไปเวียนท่าน
ก็จะมีทั้ง ใช่คือเข้ามาเป็นกลุ่มๆอ่ะแล้วก็ลอยแล้วก็หายลอยเหมือนเราดูหนังอ่ะ
อืม ครับ
เป็นเป็นภาพพระสงฆ์มั่งเป็นภาพพระพุทธมั่งเป็นสลับอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้าเราหลับตานะนั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็มาถึงนี้ตอนตอนนี้ผมสวดมนต์เริ่มเริ่มเริ่มเสียงเปลี่ยนเนี่ย เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วเราก็เริ่มเริ่มพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆในศาสตร์ของพวกเนี้ย
ครับ
อ่าพอเสียงเปลี่ยนปุ๊บเริ่มนั่งสมาธิเริ่มอะไร
อันนี้เป็นความ
อืม
ความเชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณครับผม
ใช่ พอเสียงเปลี่ยนเนี่ยปุ๊บก็เริ่มเริ่มแล้วมันก็มี มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสไปเจอกับกลุ่มพี่ๆที่เขาเป็นร่างทรงอยู่
อ๋อครับ
คือเราลองไปทั่วไงเราก็ลองไปเลยเราอยากจะรู้ไงว่า
อืม
อ่ะเขาเนี่ยของจริงหรือเปล่า
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นร่างทรงปู่นาคราชเจ็ดเศียร
อืมครับ
เลยก็บอกว่าเอางี้ พี่พอปู่มาปุ๊บพี่ลอง อธิษฐานน้ำมนต์ให้ผมหน่อย
ครับ
แล้วอธิษฐานน้ำมนต์มาพอเราจับไปมันเลยเป็นงูเป็นพญานาคจริง
อืม
แล้วเป็นพลังงานของเทวดาจริง
ครับ
เออเราก็เออแปลกว่ามันมันจริงๆนี่ว่าเขาของจริง
อืมก็เลยเจอของจริงด้วยโชคดี
ใช่ใช่เจอของจริงโชคดีที่เราได้ศึกษาแล้วก็ไปคุกคีอยู่โซนนี่พักหนึ่งเรื่องทรง
มันเป็นเป็นเหมือนทางของอาจารย์ที่เดินมาเลยเนาะเป็น
ทาง
step step เลยถ้าฟังจาก
ใช่ใช่
อี พี แรกเนี่ย
แล้วก็คือตอนนั้นพอเริ่มเสียงเปลี่ยนเริ่มอะไรปุ๊บเหมือนเหมือน ได้มีการเกี่ยวไปไปเจอวัตถุมงคลของหลวงปู่กาหลง
อืมครับ
เนี่ยแล้วกลุ่มนี้เขาเป็นคนดันดันไปเจอที่เขาชอบสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว
ครับ
จะเป็นพวกพระพิราบจะเป็นฤาษีนารายณ์
ครับ
จะเป็นหนุมาน
ฮะ
จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นอะไรเป็นพยัญต่างๆที่เกี่ยวเป็นเครื่องรางของหลวงปู่กาหลงอ่ะ
ครับ
เขาเราเขาให้เราจับไงว่าเออใช่ไหมใช่อย่างเงี้ยเราจับจับไปจับมา พอเราจับแล้วเราเดินจิตจับแบบแบบเนี้ยนิ่งๆเนี่ยแล้วจะเดินจิตอยากจะแบบสื่อพลังอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เหมือนอยู่ดีๆท่านก็
กลายเป็นเชิญญานท่านลงมา
เออเชิญญาณท่านมาได้
อืมครับ
เราก็เริ่มฝึกแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมาเรียนรู้ในในศาสตร์ขั้นสูงขึ้นมาอีก
อืมครับ
เพราะว่าตอนที่เราสวดมนต์น่ะพอจิตเรารวมเราเป็นสมาธิเมื่อไหร่เออครูบาอาจารย์ท่านลงมาได้ยังไงไม่รู้
ครับ
ก็ในอย่างที่บอกอ่ะคนเรายังเข้าใจผิดนะว่าเอ๊ะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านท่านไม่มาใกล้มนุษย์หรอกมนุษย์แม่งร่างกายเน่าเหม็น
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมไม่มีหรอกเขาไปอยู่ไกลเป็นไม่รู้กี่พันโยชน์เขาไม่กล้าเข้าใกล้เราหรอก
อืม ครับ
แต่ทุกวันเนี่ยมันซ้อนกันอยู่แล้วก็อยู่ใกล้
ครับ ฮะ
แต่อย่างที่คุณบอกอ่ะเขาไม่กล้าเข้าใกล้คุณหรอก
อืม
เพราะแค่คุณคิดน่ะท่านก็ไม่อยากเข้าใกล้แล้ว
ครับ
นะครับคือเทวดาเนี่ยเขาไม่ได้มาจากที่เราเป็นร่างกายอย่างนี้นี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเราถูกมนุษย์มนุษย์เนี่ยถูกสร้างสร้างขึ้นในธรรมชาติดินน้ำลมไฟประกอบด้วยจิตวิญญาณ
ครับ
นี่ ท่านจะมาสื่อ ท่านมาจะมาสื่อทางจิตวิญญาณของเราก็ประมาณนั้น
ครับ
ก็คือถามว่าถ้าเราจิตวิญญาณดวงจิตวิญญาณของเรา
ครับ
ดี
อืม
ขาวสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ในศีลในธรรมอ่ะ
ครับ
ท่านเข้ามาทางนี้
ครับ
เข้ามาทางจิตที่ดี
อืมมันเหมือนมาร่วมอนุโมทนากับไอ้ลูกหลาน
ใช่ไอ้ที่เขาไม่อยากอยู่ใกล้คือไอ้คนที่จิตมันคิดชั่ว
ครับ
คนไม่ดี
ครับ
คนไม่ดีเนี่ยจิตมันจะสีเทาๆดำๆแต่ถ้าคนดีจิตมันจะสว่างสะอาดขาวอย่างเงี้ยท่านจะเข้ามาทางนั้นเขาเรียกเข้ามาทางจิตจิตวิญญาณที่ดีพลังงานที่ดีท่านจะเชื่อมมาได้
อืม อืม ครับ ฮะ
นั่นแหละก็คือสิ่งที่ มันค่อยๆพัฒนาการไปเรื่อยๆไปจับพระของของหลวงปู่กาหลงนี่ระเบิดเลยนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่มันระเบิดในที่นี้คือเหมือนแบบ แรงไง
อืม
เราเริ่มรู้รู้เทคนิคอะ อธิษฐานเลยพระองค์ ใส่มือเงี้ย ก็ จะกล่าวก่อนลูกขออาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์และดวงจิตวิญญาณ
ฮะ
เทพเทวดา ที่สถิตอยู่ในองค์พระนี้
อืม
ลูกขอศึกษาในเรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ และลูกขออัญเชิญองค์ท่านเมตตา ผ่านมายังผ่านมายังกายบอกเลยนะ
อืม เหมือนเป็นการเชิญท่าน
ใช่ผ่านมายังกายสังขารของลูกนี้ให้ลูกนี้ได้ศึกษาได้เรียนรู้ด้วยเถิด
อืมครับ
โอ้โหมา พอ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 จับอย่างเนี้ย ท่านมาจริงๆ
อืม
เทวดาที่อยู่ในพระเนี่ยท่านลงมาจริงๆนะ
ครับ
ลงมาแล้วมาผ่านมาในกายสังขารเราเนี่ยแก่มั่งเป็นยักษ์คำรามมั่งเป็นอะไรมั่งแต่ก็
อืม
ปากยังไม่เปิด มาเปิดอีกตอนไหนมาเปิดอีกตอนที่ อ่าวันนั้นน่ะ
แต่ก็คำรามปากไม่เปิดนี่คือตอนแรกก็คือยังคำรามอะไรปกติหัวเราะ
คำรามปกติแต่หัวเราะแต่พูดอะไรไม่ได้เลย
อ๋อครับครับโอเค
แต่พอมาเจอของ
อืม
ปู่ฤาษีนารายณ์จำได้เลยนะเป็นเป็นของปู่กาหลงนี่แหละ
เป็นผงใช่ไหมอาจารย์
เป็นเป็นเป็นรูปหล่อเป็นเป็นกระดาษห้อยคอแต่องค์ใหญ่มากเขาเรียกว่าฤาษีนารายณ์ที่มีสี่กรอ่ะ
อ๋อ อืม
มีกงจักรมีอะไรน่ะ จับกี่ทีกี่ทีท่าทางออกมาเป็นเหมือนองค์พรหมเลยอ่ะเหมือนพระพรหมเลย
อ๋อ อืมครับ อืม
แล้วอันนี้ปากเปิด
อืม
เปิดออกมาเป็นมนต์คาถาแล้วก็เป็นมนต์คาถาของของเทพอ่ะ
อืมครับ
เป็นเหมือนบอกไม่ถูกเป็นมนต์คาถาของฤาษีอ่ะ
ครับ
ของเทพอ่ะออกมาเลยแล้วปากเปิดตั้งแต่บัดนั้นมันเป็นต้นไป
ครับ ครับอืม
คือเวลาจับแล้วอะไรเนี่ยคือท่านจะท่องเป็นมนต์คาถาออกมาได้เอง
อืมครับ
มันเป็นที่มาทุกวันเนี่ยผมว่าเออมันก็แปลกมันอัศจรรย์ นะครับ
ฮะ
นั่นก็เป็นที่มาที่ไปเราก็เริ่มศึกษาไปเรื่อยๆอ๋อเออมันเป็นอย่างนี้
ครับ
มัน ในองค์พระองค์หนึ่งอ่ะถ้าเขาเสกดีถ้าเขาถึงอภิญญาเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาสถิต
เชิญลงมาจริงๆเป็นรูปอ่าเป็นรูปองค์รูปนามประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่มาจริงๆใช่ครับเขาเรียกเรียกรูปเรียกนามลงมาอยู่จริงๆแต่ถ้าเกิดวัตถุมงคลนั้นน่ะเขาเสกมาไม่ถึงอ่ะ
ครับครับครับ
ก็ไม่มีอะไร
ก็เป็นพลังงานเฉย
แค่เป็นพลังงานธรรมดาอันนี้ก็คือประโยชน์ที่ที่เราได้ได้ศึกษาเรียนรู้นะว่าเฮ้ย ในพระวัตถุมงคลเนี่ยถ้าเขามีเทวดาอยู่อยู่นะแสดงว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเสกมาถึง
ๆครับ ครับ
พวกนี้พวกระดับอภิญญาเสกถึงแล้วก็เราเราเอาไปบูชาขึ้นคอเนี่ย
ผมว่า สบายใจ
ปาฏิหาริย์จะเกิดสบายใจ
ครับ
เกิดกับเราแน่นอนถึงบอกอาจารย์เอถึงบอกว่าเวลาเราจะสะสมหรือจะสรรหาพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ย
ฮะ ครับ
เราอย่าไปหลงกระแสมาก
ฮะ
หรือเราจะไปมองแค่เปลือกกะลาอย่างเดียวก็ไม่ได้ดูแต่ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกไอเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงตำหนิอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ฉะนั้นเราต้องดูเรื่องของพลังงานพลังของวิญญาณพลังทิพย์
ฮะ ครับ
นะ คือคือพลังงานของเทวดาที่เขาอยู่ข้างในด้วยถ้าองค์ไหนมีเทวดาสถิตอยู่เนี่ยอันนั้นถือว่า
ครับ ผ่านร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหอุ่นใจ ขอพรขอโชคขอลาภเรามีโอกาสที่จะได้สูง
ปกปักรักษาเราได้
อ่าปกปักรักษาไปทำอะไรเนี่ยคือเขาเรียกว่ามีอานุภาพ
ครับ ครับ
ตอนนี้ ก็มีอีกก็คือมันเป็นเรื่องของความพิสดารอีกแหละของผมมีแต่เรื่องแปลกๆกันแหละเพราะเพราะอาจารย์เอเป็นคนนี้คือเหมือนเหมือนเราถูกขีดให้ให้มาตรงนี้
ครับ
ครูบาอาจารย์นั่นก็พยายามมาสอนให้เราอย่างนี้ คือ วันนั้นน่ะจับพระแล้วก็อยู่ดีคนเนี่ยเขาพูด พอเราเริ่มสวดมนต์เนี่ยครูบาอาจารย์เริ่มมา
ครับ
คนก็พูด อ่า เนี่ยพระเนี่ยเขาจับรู้ป่าวว่าพระเนี่ยเขามีของ เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่เรื่องเครื่องของไอ้เครื่องไสยดำไสยศาสตร์อะไรแล้ว
ครับครับ
เนี่ยจับไปนะของจะเข้าตัวนะเพราะว่าพระบางองค์เนี่ยเขาลงของมานะ
อืม อืมครับ
เออเขาลงของมาเดี๋ยวของเข้าตัวนะอะไรเงี้ย
ครับ กำลังจะถามอาจารย์พอดีเลยว่าจุดที่ว่า
เออ
แล้วจุดที่ว่ามาเจอของสายล่างล่ะ
อืม
มันเริ่มมาจากนี่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันเริ่มมันเริ่มไต่ขึ้นมา
ครับ
คือวันนั้นน่ะก็จับพระอยู่องค์หนึ่งแล้ว พอจับปุ๊บเนี่ยปู่เขาก็ที่อยู่ในพระเนี่ยเขาก็ลงมามาเล่าเลย
ครับ
เสียงคนแก่มันก้องมาในหัวเลยนะ เราเราก็ตอบจิตกับท่านเลย
ครับ
บอกปู่เนี่ยตอนเนี้ยอ่า มีคนเขาบอกว่าเนี่ยลูกอ่ะจับพุทธคุณมาจับพลังจับอะไรเงี้ย ของมันจะเข้าตัวเพราะว่าพระเนี่ยเขาทำของใส่มาด้วย
ครับ
ลูกกลัวมันจะเป็นตามนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหมมันเป็นอะไรไหมปู่ว่าหัวเราะอ่ะเองไม่ต้องกลัว เองไม่ต้องกลัวไอ้ดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ย มันเข้าใกล้เองแค่นิดเดียวอ่ะมันก็เหมือนโดนไฟนรกเผาแล้ว
อืมครับ
โอ้เรานี่ใจชื้นเลยแสดงว่าครูบาอาจารย์อยู่กับเราตลอด
สบายใจเลย
สบายใจเลยเพราะว่าไม่มีสิ่งใดมามานั่นเราได้แล้วก็จริงๆนะ เห็นไหมขนาดกลุ่มเราที่เรียนมาลังทุกคุณน่ะบางทีไปจับของล่างอย่างเยี่ยมเลย
ครับใช่
หลายคนเห็นไหม
ใช่
อันนี้คือคือแบบว่าเขาเรียกบารมียังไม่แข็งมากบางคนนี่ไปจับไอ้คนที่โดนของแค่รูปภาพอ่ะ
ครับ ครับ
แขนนี่ห้อยดองแดงดองแดงเลยต้องมาให้เอาออกให้อย่างเงี้ย
อืม
มันมีแต่เนี้ยนี่ผ่านมาเยอะมากมายเป็นแสนแสนองค์เนี่ย แต่กลับไม่เจออะไรมาทำอะไรได้เลย
ใช่เหมือนเป็นทางที่อาจารย์ว่าแบบว่า
อืม
ต้องมาทางนี้นะถ้าแบบ
ใช่
โดนของล่างไปปุ๊บเดี้ยงไปเลยเนี่ย
เนี่ยเดียงมี
หมด
ของเราก็มีนะต้องมานั่งนั่งแก้นั่งเป่ากันให้
นะครับ ถ้ามันเกิดถ้ามันเกิดขึ้นกับอาจารย์เอเนี่ยก็จะไม่มีสารที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็ใช่ใช่ใช่ มันไม่มีอะผมงงเลยไม่ไม่เกิดขึ้นเลยกับผมเลยนะไม่ว่าจะไปจับคนโดนของโดนเข้าจับอะไรที่มันเป็นของอะ แปลกมันไม่มีอะไรทำอะไรผมได้เลยไง
ครับ
ก็แสดงครูบาอาจารย์เขาบล็อกให้เราตลอด
ครับ
ถือว่าเราได้รับความเมตตาจากท่าน
อ่ะ
นะแล้วตอนเนี้ยพอ พอมาถึงตรงนั้นอีกปุ๊บก็เริ่มแผงๆอีก อยู่ดีๆอ่ะพอเรารู้ว่าเออท่านผ่านมาแล้ว
ครับ
เริ่มศึกษายังเอาพระมาเลยเรามีพระอู่ยานอยู่
ครับ
มีพระท่ากระดานอยู่ นะมีหลวงพ่อเงินอยู่
ครับ
เอามาเลย กำหนดจิตแล้วขอเชิญท่านอะผ่านมากายสังขารพอท่านผ่านมากายปุ๊บใช้จิตอะคุย
อืม
คุยหมดแหละเข้าไปคุยหมดเลยนะ
อืม
คือคือจะว่ามันเป็นอะไรที่มันเวอร์อะ มันบ้าหรือเปล่าวะ
อืม
นะมันเหมือนคนบ้านะจริงๆนะแต่ผมบอกว่ามันเป็นการศึกษาเรียนรู้ที่เราผ่านมาด้วยประสบการณ์ตรงๆคือผมเคยใช้วิธีเนี่ย
ครับ อืมฮะ ฮะ ฮะ
เข้าไปสนทนา เหมือนไปสนทนาธรรมอ่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรเราเรามีเรื่องราวอะไรเราปรึกษาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีเนี่ยเข้าไป
ครับ
ถามท่านแล้วก็ท่านจะเมตตาบอกเรามาหมด
ครับ
คือแล้วก็เวลาจะสอนเรื่องศัพท์วิชาต่างๆเนี่ยก็เนี่ยแหละ
อืม
ผมต้องบอกนะว่าครูบาอาจารย์เองบางคนเขาก็บอก
อยากจะหาที่มาที่ไปนะครับ
ใช่ ใช่เขาบอกที่มาที่ไปอาจารย์เอเป็นไงวะจะจะมาเก่งอะไรนักหนาเขาบอกเนี่ยจะมาเก่งอะไรนักหนาพระเพอะเนี่ยประจับพลังเนี่ยพระอริยะเขายังทำกันไม่ได้เลยแล้วอาจารย์เอเป็นใครว่ามีเพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์พูดมาอย่างนี้
<laughs> เนี่ย ครับ อืม
ครูบาอาจารย์ก็ไม่ก็ไม่ได้ไปเรียนกับใครมาทำไมจะมาเก่งวิชาอาคมได้
อืม ครับ
แต่ผมก็บอกว่าจริงๆผมพูดไปมันก็มันใครจะมาเชื่อ ว่าทุกวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครูบาอาจารย์ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์เลย
ครับ ครับ
ก็คืออยู่ในโลกทิพย์หมดเลย
อืม
นะหลวงปู่ทวดสมเด็จโตฤาษีท้าวเวสสุวรรณคือคือครูบาอาจารย์เหล่าเนี้ยหลวงปู่กาหลงเนี่ย
ในโลกเบื้องบนหมดเลย
ใช่คือท่านมาสอนเรา
ครับ
เออท่านท่านท่านมาสอน มาสอนเราเลยว่าเอออย่างงู้นนี้มีคนแนะนำนะเออไอ้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะลูกไอ้อย่างนี้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยใครก็ทำอะไรอะไรก็คือเขาจะท่านก็จะบอกหมด
ฮะ อืม ครับ
แล้วเนี่ยแล้วก็เข้าทำอย่างนี้อยู่พักหนึ่ง ทำอยู่พักหนึ่งก็คือ เข้าไปคุยเข้าไปสนทนาธรรมกับกับเทวดาแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เขาเหมือนท่านอยู่ในองค์พระ
อืมอืมครับครับ
อ่าเข้าไปคุยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่นั่นพอเรารู้แล้วเออว่ามันมันมีจริงมันเป็นอย่างนี้เราก็ข้ามไปเพราะว่าคือไม่อยากไปกวน
ครับบางทีท่านอาจจะสงบเอ่อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบำเพ็ญ
ภาวนาอยู่บำเพ็ญอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าคือท่านบำเพ็ญท่านเข้าฌานเข้าอะไรเราไม่อยากไปกวนเราก็เลิกเลิก ทำแบบนี้มาเลย
ครับครับ
เลิกมาเลยนะไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปไปบ่อยไปอะไรบ่อยนะนั่นน่ะก็คือคือเริ่ม
อืม อืม
พอได้ในเรื่องของครูบาอาจารย์มาผ่าน ได้เรื่องของการเปิด
ครับ
เปิดปากเปิดอะไรปุ๊บ อ่ะ ได้ในเรื่องของการได้รู้จักกับ คนที่เขามีร่างมีทรงเราได้รู้แล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นของจริง
ครับ ฮะ
เห็นไหม
ร่างทรงพ่อปู่นะฮะ
ใช่ ตอนนี้มันก้าวข้ามอีก นะก้าวข้ามอีกก็คือพอเราสวดมนต์แล้วคือเหมือน ท่านมาง่ายแล้ว
อืมอืม
ปู่ท่านมาท่านมากับเราแล้วเราเอาคุยพระอะไรปุ๊บ เชื่อไหมเราลองกับตัวเองก่อน ผมเป็นคนที่เจ็บคอเนี่ยมานานบิ๊กใช่ไหม
ฮะครับ
เจ็บคอมากแล้วก็เจ็บคือมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วก็เจ็บคอกินยาไม่ค่อยหาย
ครับ
คือพอพอนั่งสมาธิวันนั้นนั่งสมาธิแล้วเหมือนแบบผมก็ขอจากองค์พระนี่แหละเป็นพระหูยาน
อ่ะ
องค์หนึ่งท่านลงมาท่านเป็นฤาษีอ่ะท่านอยู่ข้างในอ่ะ
ครับ
แล้วก็บอกปู่เนี่ยปู่ลูกอ่ะทรมานมันมันเป็นแล้วมันมัน
อืมอืม
ไม่หายสักที แล้วมันเป็นทีมันเป็นเดือนอ่ะมันจะหายอ่ะ
อืม
ปู่ปู่เขาก็บอกปู่แล้วบอกปู่เมตตาลูกด้วยนะปู่ช่วยลูกด้วยนะ เขาจับอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบ
อืม
แล้วก็ผมนั่งติดหน้าต่างไงแล้วก็ปัดออกหน้าต่าง
อืม
ปัดเนี้ย ไม่น่าเชื่อดิ
ทันควันเลย
ภายในสองวันครับ
อืม
คือมันก็ค่อยคลายเจ็บแล้วมันก็หายแล้วมันก็ไม่กลับมาอีกเลยอ่ะ
อืมครับ
แล้วอะไรรู้ป่ะ
ใช้วิจารณญาณ
คือก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะ ครูบาอาจารย์ท่านจะมามามาเต็มองค์กับเราเนี่ย
ครับ
ไปที่ไปอันทรงเนี่ยเขาบอกเนี่ยครอบเลยเขามีเสียงอยู่อ่ะให้ให้เรายกครอบไม่ครอบ
อืม
ครอบไม่ได้
ครับ
แล้วก็บอกเขาบอกว่าเขาถามว่า ปู่ที่อยู่กับเราเนี่ยคือใคร
อืม
ไม่บอก
อืม
แต่ร่างทรงอ่ะเขารู้ก็บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวท่านอาจจะบอกบอกเอง
อืมครับ
บอกเองว่าเนี่ย
หมายถึงว่าคนทรงเขาก็ทรงอยู่
อ่าเขาทรงเขาบอกเดี๋ยวท่านอาจจะบอกจะบอกกับเราเองว่าท่านคือใครแต่ว่าตัวเราเนี่ยใครครอบเราไม่ได้
อืม อ๋อครับ
ต้องไปครอบเอง
อืม
ก็กลับมาบ้านก็สวดมนต์อยู่ดีดีวันดีคืนดีสวดอยู่ดี เขาจะจับอย่างเงี้ยแต่มองไม่เห็นนะ
อืมอืม
แล้วครอบให้
อืมครับ
แล้วก็เราอยากรู้ว่าครูบาอาจารย์เราเนี่ย องค์ที่มาตัวเนี้ยมาสวดมนต์แล้วมาบ่อยมาประจำเนี่ยคือองค์ใด
อืมครับ
เราก็ไม่รู้จักอะไรไงเราก็รู้จักว่า ฤาษีเนี่ยปู่ตาไฟปู่ตางัวปู่
อืม ครับพูดกับ
นารอดอะไรประมาณเนี้ย
ก็พระองค์น่าจะแบบเคยได้ยินชื่อมาไม่กี่พระองค์
ใช่ก็เลยใช้วิธีนี้ ใช้วิธีนี้ ความที่ต้องการจะรู้เพราะรู้ว่าเราเวลาสวดมนต์เนี่ยครูบาอาจารย์จะมาผ่านกายสังขารให้ร่วมสวดมนต์กับเราเพราะเริ่มอธิษฐานแล้วว่าลูกสวดมนต์วันเนี้ย
อืมอืมครับ อืมครับ
ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเบื้องบนนะมาร่วมอนุโมทนามาร่วมสวดสวดมนต์กับลูกนะ
ครับ
นั่นนะเอาแล้วท่านก็เริ่มมามาผ่านกายสังขารร่วมสวดมนต์กับเราแล้ว
ครับ
เริ่มมาแล้ว แต่ยังไม่รู้ ด้วยความที่อยากรู้ว่า วันเนี้ยลูกจะสวดสวดมนต์แล้วก็สวดชินบัญชรเนี่ยในจบแรกนี้
อืม
ลูกขอเชิญองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดมาเป็นประธานด้วยนะ
อืมครับ
เพราะว่าตอนที่สวดมนต์น่ะเราสงสัยอยู่ว่าโอ๊ยปู่องค์เนี้ยเคี้ยวหมาก เอื้อนเอื้อนแล้วเคี้ยวหมากเสียงแก่เสียงอะไรเงี้ย
อืม
พอพูดถึงปู่นารอดปุ๊บ มาเป็นประธานพอเริ่มสวดชินบัญชรจบแรกปุ๊บ มา แล้วก็เป็นองค์ที่เราเจอประจำนี่แหละเรารู้เลยว่านี่คือปู่ฤาษีนารอด
อืม อ๋อก็เลยรู้ว่าเป็นท่าน
ใช่เป็นท่าน
ครับ
อัตท้าวเวสสุวรรณนั่นมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ไม่รู้เพราะว่าท่าทางท่าน
เออแล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะเราก็เราก็ฝาดไปเรื่อยๆ บอกฤาษีบอกอะไรก็คือท่าทางก็ไม่ใช่อีกองค์เนี่ยมาจะทา จะทายาทาอะไรหมดแต่ปู่นารอดเนี่ย เคยเคยขอท่านรักษาตอนสวดมนต์
อืมครับ
บางทีเราไม่สบายเราเจ็บคอเราเราไม่สบายอ่ะท่านก็จะตำยาให้นะตำเนี่ยนะพี่
อืม
คือเด็ดแรงรุนแรงเต็มหมดเลยแล้วก็เด็ดใส่มือเราเนี่ยตอนสวดมนต์นะแล้วก็กรอกเข้าปากแล้วก็เคี้ยว
อืม อืม
แล้วคนแก่น่ะเรารู้เนี่ยครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย แบบเหมือนเขาแบบค่อนข้างเสียดายของมากเลยนะ
อืม
หมากเนี่ยแม้แต่หมากเนี่ยจะหล่นมาเขานิดเดียวอ่ะเขายังป้ายกลับเข้าไปกินต่อ
อืมครับ
หมากเนี่ยมันเลอะออกมาจากปากเนี่ยเขาป้ายกลับแล้วเขาก็กินเข้าไปต่อ
อืม
มือเนี่ยเขาปาดเขากินเขา
อืม
ปาดเนี่ยปาดเข้าหมดเลยนะคือเสียดายหมากมากอ่ะแสดงว่าหมากคำหนึ่งเนี่ยมีความสำคัญมากกับอ่าเทพเทวดาสมัยก่อนคนแก่ที่เขาชอบอ่ะแล้วเสียงแก่เรารู้ว่าเออนั่นคือปู่ศรีนารอดแล้วท่านก็จะมารักษาเราด้วย
อืมครับ อืม ครับ ครับ
หยิบไอ้นู่นหยิบนี่เด็ดแล้วก็มาตำแล้วก็ให้กินแล้วก็หายจริงๆแต่ก่อนนั้นนั้นน่ะก็ถึงที่บอก
อืม ครับ
ข้างหลังเหมือนมีไม้กระดานเล่มแผ่นหนึ่งอ่ะขัดอยู่กลางหลัง
อืม
เป็นงี้มาตั้งนานแล้วหลายปี
ครับ
แต่ณวันที่ที่พระองค์ท่านมาผ่านกายสังขารเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย สิ่งเนี้ยมันหายไปเลย
อืม รูปเหมือนขัดหลัง
กูขัดเดินไปเฮ้ยอะไรวะเหมือนเราอ่ะเหมือนเรามีมีเดินไปไหนมันต้องมีแผ่นไม้กระดานติดหลังไปด้วยอ่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนมันมันมันพาดอยู่เนี่ยดิ
ครับ
หลังเราอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ไม้กระดานแผ่นเนี้ยมันมันใหญ่ มันใหญ่กว่าไม้หน้าสาม
ขวางไว้
คือไม้หน้าสามมันก็ยังมันมันน่าจะไม้หน้าห้าแต่มันเป็นแผ่นแบนๆ
อืมครับ ครับ
เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราไปไหนทำไมมันมีเหมือนไม้กระดานเนี่ยมันขวางอยู่เนี่ยมันขวางกลางหลังเราอยู่เต็มหลังเลย แล้วมันเดินมันขัดมันแอ้มันตึงมันแต่บอกไม่ถูกอ่ะแต่พอ
อืม
สิ่งเราเริ่มสวดมนต์สิ่งสิ่งต่างๆแล้วครูบาอาจารย์เริ่มมาเนี่ยเทพเทวดาเริ่มมาเนี่ยปุ๊บ ไอ้นี่ก็หายไปด้วยนะ
อืมพวกอาการเจ็บอาการปวดอะไรพวกนี้หายไป
ใช่ นั่นแหละก็คือเราเราเริ่มรู้แล้วว่าที่พอมาเราเดินมาเนี้ยนอกจาก เราได้รู้เรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณแล้ว
ครับ
เหมือนท่านได้ยามสอนให้เราอ่ะเฮ้ยเรามีจริงเราทำได้นะ
ครับ
เราอยู่ดูแลเจ้านะเองทำดีแล้วเราก็จะดูแลเองนะอะไรเงี้ยช่วยเองนะ
ครับ ครับ ครับ
สอนในเรื่องเริ่มเริ่มมาออกมาจากนอกเรื่องพลังพุทธคุณแล้วไปอีกแบบแล้ว
อืม อืม
ไปเรื่องแบบว่าเออ
เกินแบบขยายไปอีกไปอีกเพิ่มไปอีกพัฒนาเลเวล
ใช่ขยายไปอีก ก็คือ ใช่ไปเจอกลุ่มคนทรงเนี่ยเหมือนเขาโดนของอ่ะโดนตึงบริวารโดนอะไรเงี้ยให้แบบเหมือนจะเอาไว้เป็นบริวารเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้โหวันนั้นนั่งอยู่ใกล้เขาอ่ะ จะอ้วกคลื่นไส้เอาไม่อยู่อ่ะ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณท่านจะลง
อืม
อ่าพอท้าวเวสสุวรรณท่านท่านเราก็ฝืนอ่ะฝืนจนสุดแล้วฝืนไม่ไหวเราก็ต้องปล่อย
ครับ
เพราะมันทรมานพอลงปุ๊บเดินตึงตึงตึงไปลง ไปช่วยเขาได้อีก
อืมอืมเป็นที่มาต่อไปอีก
นี่มาต่ออีกเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อเราเพราะเราช่วยกับตัวเองอ่ะ เราทำรักษาตัวเองได้เนี่ยเรื่องเรื่องอ่ะ
ครับอืม
เขาเขาเขาให้รู้ก่อนตามลำดับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องประสบการณ์ที่เราเจอด้วยตัวเอง
ครับ ฮะ
นะครับ คืออาจารย์เอเนี่ยจะผ่านมาหลายๆเรื่องนะครับผ่านมาหลายๆเรื่องแล้วก็นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นประสบการณ์ต่อๆเนื่องมาผมก็พยายามอยากจะมาเล่าต่อมาเล่าสู่ให้กันฟังมันจะได้ครบสิ่งที่เราพอจะจำได้เนาะอันนี้คือมันจริงๆมันจำไม่หมดหรอกแต่ผมจะ
ครับ ฮะ อืม มันมีอีกหลายเรื่องสารพัดสารเพกว่าจะความเป็นมา
ใช่ จะเอาในสิ่งที่ประสบการณ์ที่ผมอะ พอจะจำได้มาเล่าให้พวกเราฟัง นะครับ พอไปช่วยคนนี้ได้ปุ๊บอ่ะตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วเอ้ยแสดงว่าเพราะว่าปากมันเปิดไง
ฮะ
ปากมันเปิดแล้วมันท่องคาถาออกมาปู่ปู่ก็ท่องมาคาถาของเขาอ่ะ
ครับ
อ่าสวดมนต์อยู่วันพระเอ๊ะทำไม เทวดาองค์เนี้ย ทำไมมาแล้วเสียงท่านพูดเพราะจัง
ครับ
พี่ก็กำหนดจิตถาม บอก ท่านเป็นผู้หญิงหรือหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่งตอบตัวตอบยักหน้าเนี่ย
อืม ครับ
อ่าท่านเป็นยักษ์หรือเปล่า ท่านก็ ไม่ได้ยักหน้าแต่ท่านทำเนี้ย
อืม
ท่านทำเนี้ยแล้วก็ท่านทำอย่างเงี้ย เหมือนนั่นท่านท่านครอบเศียรเหมือนท้าวเวสอ่ะเหมือนครอบหมวกอะไรเงี้ยเหมือนท้าวเวสอ่ะยาวๆยาวๆแล้วก็ท่านทำเนี้ย
ครับ เป็นอืม อืม
เราก็รู้แล้วว่าท่านเป็นยักษ์
อืม
แต่เป็นผู้หญิง
อืม
เนี่ยพอถ้าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บรู้เลยเพราะว่าที่จุดสังเกตก็คืออะไรตอนท่านมาท่านชอบมาวันพระ
อืม
ชอบมาวันพระแล้วก็คาถาที่สวดมีความไพเราะ แล้วความไพเราะคือคาถานอกเหนือจากที่เราได้ยินนะ
ครับ
เรียกว่าคาถา จากเบื้องบน
ข้างบนอืม
คาถาประจำตัวแต่คาถาเนี่ยเหมือนผู้เวทเลยคล้ายๆเลยอ่ะ
อืมครับ
เหมือนผู้เวทเลยก็เลยบอกท่านเป็นองค์พระแม่เวสสุวรรณหรือหรือเปล่า
อืมครับ
ท่านก็ยักหน้าเออเรารู้เลยว่าเออแสดงว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ได้มีแต่เพียงผู้ชาย
โง่ครับ
มีเป็นเทพที่เป็นผู้หญิงด้วยเช่นกัน
อืมครับ
นั่นแหละก็เป็นที่มาที่ไปเราก็เริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มมีการที่ว่าไปเจอคนที่เขาไอ้นู่นอ่ะเหมือนเขาพาปู่ก็พาไปนะ
อืม
ไปเจอคนรูปแบบต่างๆคนที่เขาโดนของโดนเข้าโดนผีเข้าโดนอะไรเงี้ย
โน เหมือน เหมือน ศึกษาไปเรื่อย
ใช่แปลกมากพอไปลงกระบองลงเนี่ยอ้วกแตกอ้วกแตน
อืมอืมครับ
อืมประมาณนั้นน่ะ จบกี่นาทีนะ อันแรกมันนี่นี่คู่กับอันแรกนะ ใช่ป่ะอันแรกกี่นาที งั้นพอก่อนดีไหม
อืมครับ
นะครับ เออพอก่อนพอก่อน